ความสุขของผู้สูงวัยคงไม่มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่าการที่ท่านมีคนคอยดูแล เอาใจใส่ และได้อยู่กับลูกหลาน บุคคลที่ท่านรักและไม่อยากจะลืมเลือน ศูนย์สุขภาพชุมชนคลองท่อมใต้ โรงพยาบาลคลองท่อม ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ โดยทำการคัดกรอง ส่งต่อ และแก้ปัญหาในการดูแลผู้สูงอายุรวมถึงผลักดันให้มีศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุตำบลคลองท่อมใต้ ซึ่งมีสมาชิกชมรม อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ปฏิบัติงาน
โครงการของสปสช.ก็ทาง พี ซี ยู เป็นพี่เลี้ยงนะครับในการดำเนินการเรื่องกิจกรรมทั้งหมดแกนนำหลักๆก็เป็นเป็นอสมในตำบลนะครับ มีการช่วยเหลือกันในทุกรูปแบบ
เราก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้สูงอายุที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดี สำหรับกลุ่มนี้เนี่ยค่ะ เราจะไม่เยี่ยมบ้าน แต่ว่าเราก็คือจะผลักดันนะคะ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าร่วมเป็นสมาชิกของชมรมผู้สูงอายุ เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมร่วมกัน ในกลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มอยู่ติดบ้าน ผู้สูงอายุที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง กลุ่มที่สามก็คือผู้สูงอายุที่ติดเตียง ต้องให้คนอื่นเนี่ยช่วยเหลือในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเกือบทั้งหมดนะคะ ซึ่งกลุ่มที่เราจะมาเยี่ยมบ้านก็คือกลุ่มสองกับกลุ่มสามเนี่ยค่ะ
นอกจากจะจัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุที่ยังดูแลตนเองได้ กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม ยังจัดคนไปดูแลผู้สูงอายุที่ติดบ้านและติดเตียงเป็นประจำ
ในส่วนของกายภาพบำบัดนะคะ ก็คือจะลงกันแบบทีม ก็จะมีนักกายภาพบำบัด ก็จะมีพยาบาล มีแพทย์แผนไทย มีนักโภชนาการ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอนามัยแต่ละแห่ง แล้วก็จะมีอสมร่วมด้วยค่ะ เราก็จะเน้นเกี่ยวกับการฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะ แล้วก็เหมือนของยายจะเป็นเคสผู้สูงอายุติดบ้าน ก็คือตั้งแต่ยายเนี่ยไม่สามารถเดินได้ จนยายเนี่ยสามารถเดินได้ จากบนเตียงย้ายมาหน้าบ้าน ก็เป็นความสามารถของคนไข้ที่ว่าเพิ่มขึ้นทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้น
ปัจจุบันผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงในชุมชนคลองท่อมใต้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รอยยิ้มเล็กๆจากหัวใจของผู้สูงอายุเหล่านี้ ไม่เพียงสร้างความสุขอันยิ่งใหญ่ให้กับเจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครศูนย์สุขภาพชุมชนคลองท่อมใต้ โรงพยาบาลคลองท่อม จังหวัดกระบี่ แต่ยังเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า ความสุขภายในชุมชน สร้างได้จากน้ำใจของคนในชุมชนนั่นเอง